สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ใน Channel TCityzens ทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้กลับมาอัปเดตข่าวสารประจำวันกันอีกเช่นเคยนะต้นสัปดาห์แบบนี้วันจันทร์วันที่ 9 เดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2564 นะครับ ต้นสัปดาห์แต่ว่าท้ายเดือนแล้วนะฮะ ก็พรุ่งนี้วันที่ 30 ก็จะเป็นวันสิ้นเดือนพฤศจิกาแล้วเข้าสู่เดือนสุดท้ายในปฏิทินปี 64 แล้วครับ เตรียมต้อนรับเทศกาลปีใหม่คริสต์มาสกันได้แล้ว นะครับแต่วันนี้มาอัปเดตข่าวสารของเรือใบสีฟ้ากันก่อนแล้วกันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับควันหลงหลังเกมนะฮะบทสัมภาษณ์ของเป๊ปบทสัมภาษณ์ของทางเดวิดมอยส์ครับแล้วก็มีบทสัมภาษณ์ของทางโรตรีด้วยรวมไปถึงมีสื่อผู้ดีนะครับอย่างทาง Express รายงานว่าแมนซิตี้นั้นจำเป็นที่จะต้องเสริมกองหน้าในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่จะถึงนี้นะนี่เป็นประเด็นข่าวทั้งหมดที่ผมจะนำมาอัปเดตและเล่าสู่กันฟังให้แฟนๆซิตี้ได้อัปเดตและก็รับฟังกันในวันนี้นั่นเองนะครับก่อนอื่นก่อนจะไปฟังคลิปไปฟังข่าวกันนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กับตะได้รวมไปถึงมาเป็นครอบครัวเดียวกันครับครอบครัว TCityzens ครอบครัวเรือใบสีฟ้านั่นเองนะจ๊ะไปเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะกับ การอัปเดตข่าวประจำวันนี้ นะครับก่อนอื่นเลยก็อัปเดตผลสกอร์ก่อนแล้วกันนะฮะเมื่อคืนแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราเปิดรังเอติฮัดสเตเดียมพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดท่ามกลางหิมะที่โปรยปลายลงมาแบบ หนาตามากๆนะครับยิ่งในช่วงก่อนจะหมดครึ่งแรกนะโอ้โหสนามนี่ขาวโพลนนะฮะนึกว่าเล่นฮอกกี้น้ำแข็งกันนะครับนึกว่าไม่ใช่ฟุตบอล ท้ายที่สุดแล้วนะครับจบการแข่งขันแมนซิตี้ของเราชนะไป2-1 จากการทำประตูนะฮะในช่วงครึ่งแรก 1-0 ของทางกัปตันทีมอย่างอิลคายกุนฮานนะก็ครึ่งหลังเนี่ยบวกสกอร์ได้อีก 1 ลูกนะขึ้นนำ 2-0 ในช่วงก่อนหมดเวลา 90 นาที นาทีที่ 89 เฟร์นันโญที่โดนเปลี่ยนลงมาเป็นตัวสำรองนั้นยิงประตูได้นะครับเกมทำท่าเหมือนจะจบ 2-0 แล้วนะฮะแต่ว่าในช่วงทดเจ็บนาทีที่ 90+4 นะครับเป็นทางลานซินี่นะฮะก็ยิงประตูตีไข่แตกให้กับทางเวสต์แฮมไล่มาเป็น 2-1 นะครับจริงๆแมนซิตี้เนี่ย เกือบจะ 3-0 และนะฮะแบโดซินวาชิปเข้าไปแต่ลูกนั้นล้ำหน้านะครับก็ทำให้จบเกมแมนซิตี้เปิดรังเอาชนะเวสต์แฮมไปได้2-1 นั่นเองนะครับนี่เป็นผลสกอร์แล้วก็รายชื่อคนยิงประตูนั่นเอง นะครับ หลังจากนั้นไปดูกันเรื่องบทสัมภาษณ์ดีกว่านะครับของผู้จัดการทีมของเราหลังเกม นะครับเป๊ปก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อ ของแมนเชสเตอร์ซิตี้รวมไปถึงสำนักข่าวต่างๆด้วยอย่างเช่น BBC นะฮะเป๊ปบอกว่า วันนี้เนี่ยเราคงจะไม่สามารถลืมเกมในวันที่เจอกับเวสต์แฮมได้อย่างแน่นอนนะฮะเวสต์แฮมนั้นเป็นทีมที่แข็งแกร่ง มีทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นลูก set piece ของพวกเขาที่ก็แข็งแกร่งมากๆพวกเขาตั้งใจ เล่นเกมรับได้ดีมากจริงๆแล้วก็โต้กลับด้วย นะฮะพวกเขาเนี่ยเวลาโต้กลับนั้นเปรียบเสมือนเครื่องจักรเลย พวกเขาโจมตีในช่องว่างที่ไม่เหมือนกับทีมใดๆในพรีเมียร์ลีกเขาทำกัน เรารู้ว่าการเจอกับเวสต์แฮมนั้นมันยากมากแค่ไหน แล้วก็เป๊ปได้กล่าวต่อบอกว่า เกี่ยวกับเรื่องของ การเอาสภาพทีมนะเอาสภาพอากาศมาเป็นข้ออ้างเนี่ยเป๊ปบอกว่าเรื่องสภาพทีมนักเตะบาดเจ็บสภาพอากาศเนี่ยมันไม่ใช่ข้ออ้างเป๊ปบอกว่าทีมไหนก็ตามหรือผู้จัดการทีมคนใดก็ตามหรือผู้เล่นนะที่บ่นเกี่ยวกับโอ้สภาพทีมไม่พร้อมมีนักเตะบาดเจ็บสภาพอากาศไม่ดีฝนตกหิมะตกนะครับเป๊ปบอกว่าพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะผ่านพ้นหรือว่าไปแตะ ความสำเร็จได้หรอกนะครับเพราะว่าเนี่ยมันคือความท้าทายมันคือ challenge มันไม่ใช่อุปสรรค นะฮะก็คือเป๊ปอยากจะให้มองว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่อุปสรรคแต่มันเป็นความท้าทายที่เราต้อง ก้าวข้ามผ่านไปเพื่อพบกับชัยชนะแล้วก็การประสบความสำเร็จนั่นเอง นะฮะ เป๊ปได้พูดถึงเรื่องราวของสาเหตุที่ drop จอห์นสโตนในเกมเมื่อคืนนี้ด้วยนะหลายคนแฟนๆเมื่อคืนผมไลฟ์ก็ถามเอ๊ะทำไม drop จอห์นสโตนล่ะนะจอห์นสโตนก็ฟอร์มดีมานะให้ลาป็อกลงอีกแล้วคู่กับดีอาร์สทำไมไม่เอาสโตนลงมาบ้างสโตนก็เล่นกับดีอาร์สแข็งแกร่งเมื่อฤดูกาลที่แล้วแล้วก็ฤดูกาลนี้ก็เล่นด้วยกันก็แข็งแกร่งเหมือนเดิมด้วยเป๊ปได้ออกมาให้สัมภาษณ์แบบนี้ครับผมเป๊ปบอกว่าจอห์นสโตนนั้นอาการไม่ค่อยดีในช่วง2วันที่ผ่านมานะครับเขามีไข้หลังจากเกมเปเชนี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมถึง drop จอห์นสโตนเป็นแค่ตัวสำรองในเกมกับเวสต์แฮมเมื่อคืนนี้ก็มีชื่อของจอห์นสโตนเป็นตัวสำรองใช่ไหมเห็นมาวอร์มด้วยข้างสนามแต่ก็ไม่ได้ถูกส่งลงมาในสนามนั่นเองนะครับนี่เป็นเหตุผลว่าจอห์นสโตนทำไมถึงถูก drop เป๊ปได้กล่าวต่อเกี่ยวกับเรื่องของเซนเตอร์ด้วยนะเป๊ปบอกว่าจริงๆเนี่ยเขาเนี่ยอยากให้นาธานาเก้ลงเล่นมากกว่านี้นะมากกว่าที่กำลังเป็นอยู่ในตอนนี้นะครับแต่เป๊ปบอกว่าไอเมริกลาป็อกเนี่ยเล่นได้ดีจริงๆในช่วงนี้แต่ว่าในเกมนัดหน้าที่พบกับแอสตันวิลล่าในเกมลีกเนี่ยลาป็อกจะถูกแบนเนื่องจากเมื่อคืนโดนใบเหลืองแล้วก็สะสมใบเหลืองครบ5ใบนะจะถูกแบนในเกมกับแอสตันวิลล่าเกมหน้าแน่ๆทำให้ในเกมหน้ากับแอสตันวิลล่าจะเป็นโอกาสใหม่ๆนะครับในตำแหน่งเซนเตอร์ ของอาเก้และสโตน เราก็ต้องมารอดูกันว่าจะเป็นใครที่ลงไปจับคู่กับดีอาร์สนะครับหรือว่าเป๊ปอาจจะเลือกให้โอกาสอาเก้จับคู่สโตนลงไปเล่นเลยก็ได้ในเกมกับแอสตันวิลล่าอันนี้ต้องรอติดตามรับชมกันให้ดีว่าจะเป็นใครลงไปเล่นเซนเตอร์นะครับ แล้วก็เป๊ปยังได้กล่าวชื่นชมนะฮะทางทีมงานสตาฟ ผู้ที่เรียกได้ว่าปิดทองหลังพระเมื่อวานนะสตาฟทีมงานที่กวาดหิมะกวาดน้ำแข็งในช่วงพักครึ่งนะเป๊ปบอกว่า ถ้าจะให้ Man of the Match ของเมื่อวานนะถ้าไม่ใช่นักเตะเป๊ปบอกว่าพนักงานกวาดหิมะหรือว่าสตาฟที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องตรง พักครึ่งเนี่ย แทบจะเป็น Man of the Match ของเราได้เลยในวันนี้นะพวกเขาทำงานได้ดีมากจริงๆนะครับเป๊ปให้เครดิตสตาฟที่กวาดหิมะมากๆเลยทำให้เกมมันสามารถดำเนินต่อไปได้นะในช่วงครึ่งหลังนะครับก็ขอชื่นชมสตาฟเหล่านี้ด้วยนะสุดยอดมากๆจริงๆนะครับทำหน้าที่ได้สุดยอดมากเลยนะครับเป๊ปได้ทิ้งท้ายเกี่ยวกับนักเตะของเวสต์แฮมด้วยนั่นคือทางเดคแคนไรซ์เป๊ปบอกว่าโอ้โหเดคแคนไรซ์นั้นเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมมากจริงๆแม้อยู่ในสถานการณ์ที่ทีมเป็นรองทีมโดนนำก็ตามเดคแคนไรซ์ก็ยังคงฟอร์มคงการเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะช่วยเกมรับช่วยตัดเกมช่วย build up link play ให้กับทีมตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมมากจริงๆแล้วก็เมื่อวานสวมปลอกแขนกัปตันทีมของเวสต์แฮมยูไนเต็ดด้วยนะครับดูไปดูมาเอ๊ะ เล่นดีอย่างนี้นี่น่าเป็นตัวแทนแฟร์นันดินโญ่จริงๆนะครับโอ้โหเล่นได้แข็งแกร่งแล้วก็ดูมีภาวะความเป็นผู้นำด้วยนะครับในตัวของทางเดคแคนไรซ์นะครับผม สนใจไหมจ๊ะ สนใจมารับไม้ต่อหรือเปล่าเดคแคนไรซ์แต่ว่าแหมค่าตัวแพงซะเหลือเกินนะฮะก็ ต้องรอดูว่าซิตี้จะเสริมเรื่องตรงนี้ยังไงนะเกี่ยวกับเรื่องตัวแทนของแฟนโยถ้าหากแฟนโยเลือกที่จะอำลาทีมจริงๆนะครับในฐานะของนักเตะนะฮะหลายคนบอกโอ๊ยแฟนโยไม่ไปไหนหรอกนะน่าจะอยู่ทำงานกับซิตี้ผมก็ย้ำเน้นตรงนี้นะว่า เขาอาจจะไม่ได้ไปไหนจริงอาจจะทำงานอยู่ที่อังกฤษกับซิตี้จริงๆแต่ว่าเรื่องบทบาทนักเตะเนี่ยผมว่าเขาอาจจะยุติบทบาทของตัวเองใน สภาพของนักเตะแล้วนะครับในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้แล้วก็ผันตัวเป็นสตาฟอย่างอื่นของซิตี้ก็ได้ นะครับดังนั้นซิตี้เองก็คงจำเป็นต้องหาตัวแทนของแฟนโยมองเอาไว้แล้วแหละครับนะฮะก็ติดตามกันต่อไปแล้วกันเรื่องดีลของ CDM คนใหม่นะครับ ต่อมานะฮะเป็นบทสัมภาษณ์ของนักเตะของเราในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับเหมือนกันนั่นคือทางโรตรีเมื่อวานก็ทำผลงานได้ดีนะฮะคงเส้นคงวา นะครับในช่วงนี้ก็เรียกว่าสานต่อฟอร์มที่สม่ำเสมอได้ดีเหมือนกันสำหรับ มิดฟิลด์ตัวรับรายนี้นะครับโรดี้เนี่ยได้พูดถึงฟอร์มการเล่นของแมนซิตี้ตอนนี้ นะบอกว่าแมนซิตี้ตอนนี้นะครับที่ชนะมา3เกมติดใน1สัปดาห์นี้นะครับโรดี้บอกว่านี่คือทั้งหมดเกี่ยวกับทีมของเราแล้วผู้เล่นทั้งหมด24คนที่เรามีในทีมเราทุกคนจำเป็นต้องมีส่วนร่วมทุกคนมีความสำคัญคนที่อาจไม่ค่อยมีส่วนร่วมในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบแล้วก็มีส่วนร่วมกับทีมมากขึ้นเราไม่มีผู้เล่นคนสำคัญหลายคนเลยที่บาดเจ็บไปแต่เราก็ยังสามารถชนะแล้วก็เล่นได้ดีนั่นคือกุญแจสู่ความสำเร็จเมื่อสิ้นสุดฤดูกาล โรดี้ได้กล่าวถึง ฟอร์มการเล่นของตัวเองด้วย เขาบอกว่าผมเนี่ยมีความสุขมากเลยกับผลงานการเล่นของผม ผมรู้สึกว่าผมเติบโตขึ้นในทุกความรู้สึกร่างกายตอนนี้ดีมาก ผมเหมาะ กับทีมนี้โดยสิ้นเชิงเลย เหมาะกับทีมนี้มากๆ ผมรู้ว่าผู้จัดการทีมต้องการอะไรจากตัวผม และก็บทบาทของผมในสนามนั้นคืออะไร ผมต้องการเติบโตและพัฒนาในทุกๆเกม ผมมีความสุขและพึงพอใจมากณขณะนี้นะครับ นี่เป็นบทสัมภาษณ์ของโรดรีนะครับ ต่อทีมแล้วก็ต่อฟอร์มการเล่นของตัวเองได้นะฮะ ก็เมื่อคืน เล่นได้ดีหลายเกมติดต่อกันแล้วนะ continue form ที่ยอดเยี่ยม นิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ลูกช้าก็อาจจะลดน้อยลง แล้วก็ออกบอลดีขึ้นนะครับ ตอนนี้โรดรี้ก็เรียกได้ว่าเป็นแข้งหลักคนสำคัญเลยของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เรียกได้ว่าแทบจะขาดไม่ได้นะ ตอนนี้ในช่วงแผงกองกลางของ เรือใบสีฟ้าของเรานะฮะ ก็จบบทสัมภาษณ์นะครับผมของฝั่งทีมเราไปแล้วนะ ทั้งโรดรี้แล้วก็ทางผู้จัดการทีมของเราอย่างเป๊ปกวาร์ดิโอลาไปนะครับ ต่อมาเป็นบทสัมภาษณ์ของทางฝั่งตรงข้ามกันบ้าง อย่างกุนซือของเวสต์แฮมนะเดวิดมอยส์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกัน เดวิดมอยส์บอกว่าผมคิดว่าสเตอร์ลิงแล้วก็มาเรสนั้นเล่นได้ดีนะ แล้วก็ซิตี้เปลี่ยนไปเล็กน้อยเมื่อปีที่แล้ว แต่ว่าตอนนี้เนี่ยกลับมาเรียกฟอร์มที่ดีได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ มอยส์กล่าวอย่างนี้ เดวิดมอยส์ยังได้กล่าวเพิ่มเติมด้วยบอกว่า มันเป็นมากกว่าตำแหน่งนะที่กุนโดกันและก็ซินบานั้นสร้างปัญหาให้กับเวสต์แฮม แล้วก็ไม่มีอะไรที่จะทำให้ผมพอใจได้มากกว่าการที่ทีมของผมนั้นแย่งชิงการครอบครองบอลมาจากพวกเขาได้ แต่ว่าด้วยพรสวรรค์ระดับสูงที่พวกเขามีนั้นนะครับ มันเป็นสิ่งที่ยากมากเลยในการแย่งชิงการครอบครองบอล และสิ่งที่พวกเขาทำเนี่ยมันต้องใช้เวลานานมากๆเลยในการเซตระบบและก็สร้างทีมที่ซิตี้เป็นอยู่ณขณะนี้ นะครับ มอยกล่าวบอกว่า งานของพวกเขาในเกมเมื่อวานนี้เนี่ยก็คือการที่จะพยายามทำให้พวกเรานั้นเล่นได้ยาก แต่ว่าเราก็พยายามสร้างโอกาสนะครับเพื่อให้ทีมของเรานั้นชนะในเกมได้มากที่สุดแล้ว และผมก็คิดว่าเราทำอย่างนั้นได้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้ว มอยบอกว่าใช่พวกเขาเนี่ยขาดผู้เล่นนะฮะตัวหลักถึง 3 คนไม่ว่าจะเป็นฟิลโฟเดนแจ็คกิริตหรือว่า เฟรานตอเรสนะฮะเราเองก็คิดถึงแองเจโลออกโบนาเช่นเดียวกัน ผู้เล่นที่มีความสำคัญกับเราเช่นเดียวกัน ดังนั้นในแง่ของเราเราก็ขาดผู้เล่นคนสำคัญเหมือนกับซิตี้นั่นแหละ มอยถูกถามว่าเขาคิดยังไงนะว่าเกมอาจจะจบลงก่อนเวลาหรือไม่นะครับ เนื่องจากหิมะที่มันตกโปรยปลายลงมาอย่างหนาตา มอยบอกว่าไม่เลย ผมไม่ได้คิดว่าเกมมันจะหยุดหรือว่ายุติลง เพราะว่าผมคิดว่า ผู้ตัดสินนั้นทำงานได้ดี และผมคิดว่าเราทุกคนต้องการให้เกมนี้เล่นต่อไป เขากล่าวต่อว่าผมหวังว่ามันจะช่วยเรานะครับในเรื่องที่หิมะมันตกลงมาเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันอาจจะส่งผลกระทบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับมากกว่าทีมของเราเนื่องจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นเป็นทีมที่เล่นบอลบนพื้นนั่นเองนะครับแต่เมื่อพวกเขานั้นสามารถยิงประตูได้ในช่วงครึ่งแรกในสถานการณ์ที่หิมะตกลงมาเนี่ยมันก็เท่ากับเป็นสถานการณ์ที่แย่มากๆเลยสำหรับทีมเรา ผมคิดว่าถ้าจะมีอะไรที่ทำให้ทีมเราเสียสมาธิไปสักเล็กน้อยนะครับมันก็คือเรื่องของหิมะที่ตกลงมานั่นเอง ผมต้องบอกว่าการมองเห็นของลูกบอลนั้นค่อนข้างยากมากในช่วงเวลานั้นของเกม แต่ดูสิมันเป็นเงื่อนไขที่ยากลำบากก็จริง แต่ผมมีความสุขนะที่ได้เห็นเกมดำเนินต่อไป เดวิดมอยส์ได้ทิ้งท้ายนะครับบอกว่าเราเองเนี่ยไม่มีเงินที่จะใช้นะครับในสิ่งที่แมนซิตี้มี เราเองต้องหาวิธีอื่นในการแข่งขันทั้งหมดที่ผมต้องการก็คือแข่งขันกับ พวก Big Four แล้วก็ 4 อันดับแรกให้ได้ดีที่สุดนั่นเอง นะนี่เป็นการให้สัมภาษณ์ของเดวิดมอยส์นะครับเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นแล้วก็ สถานการณ์ของเมื่อวานนี้เรื่องหิมะนะตอนแรกเขาคงจะหวังแล้วว่าโอ้ยหิมะตกลงมาซิตี้คงจะมีผลกระทบแน่ๆแต่ว่าดันมาเสียประตูในช่วงนั้นพอดีนะครับก็เท่ากับ งานยากเลยนะทีมตัวเองก็ไม่ได้เรียกว่าไม่ได้ถูก ก็โดนผลกระทบเหมือนกันเกี่ยวกับหิมะตกลงมาพอยิ่งมาเสียประตูในช่วงครึ่งแรกก็เท่ากับคูณ2ไปเลย นะครับซิตี้เองก็เล่นยากอยู่แล้ว นะฮะนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของกุนซือจากฝั่งเวสต์แฮมยูไนเต็ดนั่นเองนะครับ มาอัปเดตสถานการณ์ตารางคะแนนนิดหนึ่งนะฮะก็ แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราตอนนี้นะครับขยับขึ้นไปอยู่ที่2มี 29 แต้มนะครับหลังจากที่เชลซีนะทำได้แค่เพียงเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับเมื่อคืนนี้1-1ทำให้เก็บได้เพียง1แต้มแล้วก็มีแต้มนำเราอยู่แค่1แต้มเท่านั้นนะครับแล้วก็แข่งเท่ากันด้วยลูกได้เสียเชลซีตอนนี้ดีกว่าเรา6ลูกนะฮะ ก็ยังห่างแต้มอยู่นะครับถึงจะแต้มเท่าเนี่ยเราก็ยังไม่ที่1อยู่ดีนะครับดังนั้นเรายังมีเกมอีก1เกมที่จะตัดกันนะในบ้านของเราที่จะเจอกับเชลซีก็ถ้ายังคงห่างทิ้งห่างกันอยู่เงี้ยแต้ม2แต้ม3แต้มนะครับก็เกมนัดนั้นแหละจะเป็นนัดตัดสินที่ จะทำให้รู้ว่าซิตี้หรือเชลซีนะที่จะยึดตำแหน่งจ่าฝูงต่อไปนั่นเอง นะครับนี่ก็เป็นตารางคะแนนคร่าวๆเราไปดูแมตช์การแข่งขันที่จะเกิดขึ้นนะต่อไปก็แมนซิตี้ของเรามีคิวนะออกไปเยือนแอสตันวิลล่าในเกมลีกวันพฤหัสบดีนี้ที่2นะครับเป็นเกมกลางสัปดาห์นะครับเรียกได้ว่า เดือนธันวาเนี่ยหลายคนรู้จักอยู่แล้วในช่วงของ Boxing Day นะนี่ก็จะเริ่มแล้วนะฮะแล้วก็กลางสัปดาห์มีสุดสัปดาห์ก็มีอีกนะครับเราไปเยือนวัตฟอร์ดนะครับในวันอาทิตย์ที่5นะครับเรียกได้ว่านักเตะเตะทีเหลือเกินหลังจากเยือนวัตฟอร์ดแล้วก็จะไปเยือน RB Leipzig อีกนะครับ2 5 8โหเตะ3เกมในรอบ2 3 4 5 6 7 8 1อาทิตย์ นะครับคือเตะถี่มากๆเลยนะก็เป็นกำลังใจให้กับนักเตะของเราด้วยแล้วกันนะครับขอให้สภาพร่างกายไม่มีใครบาดเจ็บนะฮะจะได้ รักษาฟอร์มดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับไปปิดท้ายกันที่ข่าวนะฮะที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับซื้อขายนิดหน่อย นะครับของทางสื่อในประเทศอังกฤษอย่าง Express เขาออกมาตีข่าว นะครับบอกว่าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นจำเป็นที่จะต้องซื้อกองหน้าในเดือนมกราคมหรือตลาดหน้าหนาวนี้นั่นเอง นะฮะโดย detail ข่าวเนี่ยเขาก็ได้บอกว่า ซิตี้นั้นจำเป็นนะที่จะต้อง ซื้อกองหน้าเนื่องจากในเกมที่ซิตี้นั้นครองเกมได้หมดแล้วนะครับแต่ว่า คู่แข่งตั้งรับลึกเนี่ย บางเกมมันอาจจะต้องจำเป็นที่จะมีกองหน้าในการชี้ชะตาในการยิงประตูนะครับเขาบอกว่ายกตัวอย่างในเกมกับเวสต์แฮมอย่างเงี้ย นะครับซิตี้ก็ครองเกมได้แหละนะเป็นส่วนมากครองบอลถึง 73% 70% นะฮะแต่ว่าบางทีในตำแหน่งหรือว่าในจังหวะที่ชี้ขาดเนี่ยนะครับมันอาจจะเป็นเรื่องยากนะครับด้วยสภาพอากาศอย่างเช่นเมื่อวานนะถ้ายิงไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยหรือว่าเวสต์แฮมตั้งรับลึกนะครับซิตี้ไม่มีตำแหน่งหรือว่ากองหน้าในการชี้ขาดเกมตรงนั้น ทำให้มันเป็นเรื่องที่เขาบอกว่าเป๊ปเนี่ยตัดสินใจง่ายๆเลยว่าการเสริมกองหน้าในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยมันจำเป็นทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้มากๆเลยนะครับก็เนื้อหาข่าวก็ประมาณนี้แหละนะครับว่าเขามีความคิดเห็นว่าแมนซิตี้ควรจะเสริมกองหน้าในช่วงตลาด มกราคมนั่นเองเขาบอกว่าอาจจะเป็นในรายของแฮร์รี่เคนก็ได้การกลับมาของแฮร์รี่เคนนะครับเพราะว่าสเปอร์มีข่าวกับทางดูซานวลาโฮวิชถ้าเราไม่ไปคว้าวลาโฮวิชมาเองเนี่ยนะครับก็อาจจะมีสิทธิ์ที่สเปอร์อาจจะปล่อยแฮร์รี่เคนมาหาเราหรือเปล่าหรือว่าถ้าสเปอร์ไม่ปล่อยเคนใช่ไหมอยากซื้อวลาโฮวิชมายืนคู่กับเคนอันนี้เราก็ต้องไปมองถึงเรื่องของการเซ็นเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ให้ได้นะครับรวมไปถึงกองหน้าคนอื่นๆที่มีข่าวด้วยนะครับแต่เขาบอกว่าซิตี้นั้นถ้าเป็นไปได้จำเป็นมากๆเลยในการเซ็นกองหน้าตัวเป้าเข้ามาในช่วงเดือนมกราคมเพื่อที่จะ มีอาวุธเด็ดหมัดเด็ดนะครับในช่วง ครึ่งหลังของฤดูกาลนะครับแล้วก็ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยในการที่จะ เดินทางนะครับผมไปคว้าแชมป์ทั้งแชมเปี้ยนส์ลีกเองแล้วก็รักษาแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้เขามีความคิดเห็นว่าการเสริมกองหน้าเป็นสิ่งที่จำเป็นในการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลนี้นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวทั้งหมดที่ผมนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆซิตี้ได้รับฟังกันในวันนี้หวังว่าจะชื่นชอบกันตอนนี้หมดเวลาของตาแล้วในการอัปเดตข่าวประจำวันนะฮะใน Channel TCityzens ตอนนี้ตาต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย